โอเคค่ะ เรามาต่อกันตอนที่2นะคะกับ เรื่องของกรดและด่างนะคะ surt och basisk นะคะ ตอนที่2ค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วนะว่ากรดเนี่ยหรือว่าสารที่มันมีความเปรี้ยวเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราจะมาดูชนิดต่างๆของมันนะคะ ตัวแรกนี้ค่ะก็คือ saltsyra HCI นี่ค่ะ ตรงนี้น่ะ saltsyra HCI เป็น ämne นี่คือเราเรียนวิชาเคมีใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักชนิดของเคมีสารของมันต่างๆว่ามันมีคุณสมบัติอะไรยังไงนะคะเขาบอกว่า om väte får brinna i klorgas bildas en gas som kallas väteklorid อันนี้นะถ้าใครทำแลบนะคะมาแล้วนะคะจะทราบว่าถ้าเวลาเรา เอา väte ก็คือไฮโดรเจนนะคะ ไป brinna ไปเผาใน klorgas นะคะมันจะเกิดก๊าซชนิดหนึ่งออกมาที่ชื่อว่า väteklorid นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะทีนี้เขาบอกว่าทำไม när gasen löses i vattnet eller i vatten bildas saltsyra และเมื่อเราเอาก๊าซตัวนี้นะคะไปละลายน้ำมันจะเกิด saltsyra ขึ้นมานะคะ I en liter vatten går det att lösa inte mindre än 500 liter väteklorid นะคะในน้ำ1ลิตรเนี่ยสามารถที่จะ lösa inte mindre ก็คือสามารถที่จะละลายไอ้ väteklorid ได้มากกว่านะคะ500 ลิตรนะคะหรือพูดน้อยๆก็คือไม่น้อยกว่านั่นเองนะ และทีนี้ไอ้ตัวนี้ทำไมเราถึง ต้องรู้จักมันนะคะไอ้ตรงนี้ที่เราต้องรู้จักมันเพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้นะเป็นตัวสำคัญในการทำแลบ saltsyra ในตามรูปนะคะที่เราเห็นในขวด ตรงนี้มันจะมี frätande มากก็คือมันจะมีการกดนะคะมันจะกรดมันจะกร่อน การกร่อนของมันจะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมัน ska inte lukta på saltsyra อย่าไปดมมันนะคะเพราะว่าดมปุ๊บนี่คือมันขึ้นแล้วก็คือมันไปกร่อนนะคะระบบหายใจนี่ค่ะ Om gasen som saltsyra ger ifrån sig kommer i kontakt med koncentrerad ammoniak bildas en vit rök och salmiak นะคะ ถ้าไอตัวก๊าซ saltsyra เนี่ยถ้ามันไป bildas กับแอมโมเนียนะคะจะทำให้เกิดควันนี่ค่ะ Saltsyra ใช้ในไหนปกติแล้วเวลาข้อสอบมันจะออกมันจะไม่ถามแบบว่า มาเผาอะไรได้อะไรนะแต่มันจะถามว่าเราจะพบ saltsyra HCI ได้ที่ไหนบ้างนี่ค่ะ ส่วนใหญ่นะพบได้ใน industrial ในการ ทำงานเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี่ค่ะ tillverka många olika ämnen ก็คือว่า tillverka ก็คือทำการผลิตเช่น metaller โลหะนี่ค่ะหรือว่า metallförening หรือว่าสารโลหะอื่นๆที่มันมี förening คือการใช้ก็คือมันเรียกเราเรียกอะไรเช่นโลหะแล้วก็ อุปกรณ์อื่นที่มันใช้โลหะเป็นส่วนผสมมานะคะ Färgämne samt inom sockerindustrin นะคะหรือแม้แต่จะเอา saltsyra ไปทำให้มันเกิดสีไปผสมสีนะคะหรือว่า sockerindustri ในการอุตสาหกรรมเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลนะคะก็ใช้เจ้า saltsyra เหมือนกันนะคะในการผลิตนะคะตัวต่อมาค่ะ svavelsyra H2 SO4 Svavel คืออะไรเรารู้แล้วซัลเฟตนะคะซัลเฟตกรดซัลเฟอร์นะคะหรือว่าซัลเฟตนั่นเองนะคะ ตัวกรดซัลเฟอร์เนี่ยจะ tung หนักนะคะแล้วก็ tjockflytande vätska จะเป็นของเหลวที่มีความหนืดอ่ะมันจะเหลวแบบว่ามันจะ tjock มันจะเป็นของเหลวที่มีความหนืดมีความหนาไม่ใช่เหมือนน้ำที่เทแล้วมันพรวดลงมาเลยแต่นี้มันจะเหนียวเหนียวหนืดๆนะคะ ซึ่งจะไม่มีกลิ่นนะคะ som saknar lukt นะคะ Svavelsyra framställs ur svavel ก็คือเอามาจากไหนเอามาจากตัวซัลเฟอร์นี่แหละค่ะ ซัลเฟอร์กรดซัลเฟอร์ก็ต้องมาจากซัลเฟอร์ซึ่งมาจากไหนมาจาก förbränns นะคะเอาซัลเฟอร์ไปเผาค่ะพอเผาเสร็จเราได้ svaveldioxid นะคะแล้วจากนั้นเราถึงจะ omvandlas ก็คือเปลี่ยนเป็นนะคะ gas gases ก็เป็น SO3 นะคะแล้วก็เอาไป lösa i vattnet อีกเพื่อที่จะเป็น SO4 นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเราใช้ซัลเฟอร์หรือว่า svavelsyra ในการทำอะไรบ้างนะคะตัวนี้เป็นตัว viktigaste kemikalien นะคะตัวที่สำคัญเป็นสารเคมีที่สำคัญมากในการ tillverka หรือว่า framställning ก็คือผลิตออกมานะคะ olika produkter เช่น อะไรบ้างเราดูนะคะอุตสาหกรรมกระดาษ pappersindustri หรือว่า bilbatterier ก็คือแบตเตอรี่ของรถยนต์ที่เราใช้เนี่ยนะคะจะมีตัวของ svavelsyra อยู่นะคะทีนี้เขาบอกว่า svavelsyra verkar starkt frätande på de flesta ämnen ก็คือกรดซัลเฟอร์ปกติมันจะกร่อน สารต่างๆนะคะเช่น bomull och papper ก็คือมันจะไปกัดพวกที่มาจาก ธรรมชาติเช่นกระดาษถ้าหยดลงไปในกระดาษมันก็จะแบบก็คือจะกร่อนขึ้นมานะคะแล้วก็ ก็ที่เราน่าจะทราบก็คือเท่านี้นะคะกับ svavelsyra สารต่อมาค่ะชื่อ salpetersyra นะคะ HNO3 HNO3 นะคะ salpetersyra เนี่ยเป็นตัวที่กร่อน อย่าง stark อย่างแรงนะคะเป็นกรดที่กร่อนได้อย่างแรงนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นที่แบบ stickande คือดมเสร็จแล้วมันไอเหมือนกลิ่นมันจิกจมูกอะค่ะอย่างนั้นนะ Syra sönderdelar av ljus och förvarar därför mörka flaskor ถ้าเราเห็น salpetersyra เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน ขวดที่เป็นสีชาหรือว่าขวดที่สีมืดเพราะว่าอะไรเพราะว่าแสงสามารถไปทำลายสสารตัวนี้ได้นะคะ Ämne från djurriket som ull, hud och naglar, gula färger och frätande av syra นะคะ Alla metaller utom de två พวกนี้นะ Salpetersyra เนี่ยจะไปทำลาย ส่วนใหญ่ก็คือที่บอกแล้วว่ามันเป็นตัวกรัดก่อนนะคะที่มีความกร่อนสูงนะคะเราใช้ในไหนอ๋อก่อนอื่นมาบอกก่อนชื่อเล่นของมันนะคะถ้าเรา blandning av saltsyra och salpetersyra อาจจะออกในข้อสอบนะว่าถ้าเธอเอา saltsyra ไปผสมกับ salpetersyra เนี่ยเราจะได้อะไรมาเขาจะเรียกว่า kungsvatten นะคะ kungsvatten นะคะ ทีนี้เขาถามว่า salpetersyra ใช้ในอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ใช้ในอุตสาหกรรมที่ทำเกี่ยวกับปุ๋ยค่ะปุ๋ยนะคะหรือว่าระเบิดนะถ้าจะทำระเบิด spränga ämnen ก็คือทำระเบิดทำอะไรอย่างนี้เช่นระเบิดเหมืองแร่อย่างเงี้ยนะคะก็จะใช้ salpetersyra นะคะหรือว่าทำปุ๋ยนั่นเองนะคะ สารต่อมา kolsyra kolsyra นี่ปกติเราจะเห็นเวลาเราไปอีกาหรือว่าไปคอนซุมนะคะเพื่อที่จะซื้อ น้ำนะน้ำหรือว่า โค้กหรือเป๊ปซี่นะคะเขาจะมี kolsyra ก็คือ แก๊สที่อยู่ในน้ำอัดลมนะคะ มันจะ innehålla มีส่วนผสมของ kolsyra นะคะซึ่ง kolsyra เนี่ยจะทำให้รู้สึกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็จะรู้สึกว่ากินไปแล้วมันสดชื่น frisk smak och svag syra นะคะ Syran blir när man under tryck leder i gas koldioxin i drycken นะคะก็คือการใส่โคดิออกซินเข้าไปในน้ำเคยเห็นแบบว่าไอ้นี่ไหมอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมีเครื่องสมัยนี้ที่คุณสามารถทำโซดาน้ำโซดาหรือว่า bubbelvatten hemma เขามันจะมีเครื่อง SodaStream อย่างนั้นอะที่ว่าใส่แก๊สเข้าไปทำน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำโซดาหรือว่าทำน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำอัดลมได้อย่างเงี้ยนะคะ ปกติแล้วนี้ก็จะอยู่ใน kolsyra จะอยู่ในน้ำอัดลมนะคะ ทีนี้ตัวต่อมาค่ะ mjölksyra นะคะ mjölksyra เนี่ย C3H6O3 นะคะเขาจะบอกว่าอะไร mjölk ก็คือนมทีนี้เวลานึกถึงกรดนมมันคืออะไรนะคะ Låter man vanligt mjölk stå en tid blir det sur ลองเอานมที่ไม่เข้าตู้เย็นสิตั้งไว้กลางแดดสักประมาณวันหนึ่งก็พอมันเปรี้ยวเลยนะนมมันเปรี้ยวใช่ไหมนมเสียนมเปรี้ยวทำไมเพราะว่าแบคทีเรียในนมมันจะมีแบคทีเรียอยู่นะคะเป็นแบคทีเรียที่ดีต่อกระเพาะแต่ถ้ามันอยู่ในความร้อนหรือว่าไม่ได้อยู่ในตู้เย็นเนี่ยพอมันเปรี้ยวเสร็จเนี่ยแบคทีเรียก็จะ omvandlat mjölksocker แทนที่นมเนี่ยมันจะมี socker อยู่นะในตัวของมันเองมีน้ำตาลอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบคทีเรียเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคือมันร้อนแล้วเนี่ยไอ้ mjölksocker จะกลายเป็น mjölksyra เป็นกรดของนมนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย ในการที่เราจะทำให้แบคทีเรียอยู่ในนมส่วนใหญ่เราเจอได้ที่ไหนถ้าเขาถามว่า mjölksyra เจอได้ที่ไหนก็เจอในโยเกิร์ตอะค่ะโยเกิร์ตนะคะที่เราเห็นที่บางทีโยเกิร์ตมันเปรี้ยวนะคะก็คือมันเป็นมีแบคทีเรียที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราอยู่นะคะพวกโยเกิร์ตอะไรพวกนี้จะมี 1% mjölksyra อยู่นะคะหรือว่าแม้แต่เราจะสามารถใช้ในการ som konserveringsmedel นะคะก็คือใช้ในการทำเป็นพวกแบบว่า เขาเรียกอะไร konservering เช่นจะเก็บไว้ให้มันได้กินนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะใส่ตัวที่มันเป็น E 270 ก็คือสารที่มันเป็นสารเพิ่มเติมลงไปในอาหาร เพื่อที่อยากจะให้อาหารบางชนิดมันอยู่ได้นานก็จะใส่ตัวที่เรียกว่า E-nummer E 270 นะคะ270 ลงไปนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า mjölksyra ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะ มาดูนะตามภาพนะคะเขาบอกว่า när muskler utsätts för hårt arbete เมื่อเวลาเราวิ่งเห็นปะเวลาคนไปจ็อกกิ้งหรือแม้แต่เราไปวิ่งเองนะคะ แล้วเราวิ่งหนักๆ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ träningsvärk อะเวลาไปหรือว่าออกกำลังกายแล้วรู้สึกปวดตัวอะไรเงี้ยนะคะ Muskler utsätts för hårt arbete kan det bilda mjölksyra ร่างกายของเราสามารถที่สร้างกรดนมไอ้ตรงนี้ mjölksyra ขึ้นมาได้นะคะ เช่นเวลาเราวิ่งหรือเราเจ็บอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามัน muskler นะก็ไปbildas ก็คือสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาทำให้เรารู้สึกอ้ายแป๊บๆหรืออย่างเงี้ยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ättiksyra นะคะหรือว่า ättiksyra นะ ตัวนี้น่ะเป็นตัวที่คนเราใช้ในการทำอาหารน่ะ ถ้าบ้านเราก็เรียกประมาณว่าน้ำส้มสายชูอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะกินก๋วยเตี๋ยวก็จะใส่น้ำส้มสายชูนี่ฮะ น้ำส้มสายชูก็คือ ättik นะคะ ättiksyra นะคะไอตัวนี้น่ะจะทำให้ smaken förbättra ก็คือว่าจะทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะคะ เช่นเวลาเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปในก๋วยเตี๋ยวมันก็จะรู้สึกเฮ้ยมันอร่อยขึ้นเว้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเวลาเขาดองของในน้ำส้มสายชูอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบว่าของสิ่งนั้นอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ทีนี้ตัวของ ättiksyra เนี่ยปกติแล้วเนี่ย vanligt mat ättiksyra ก็คือที่อยู่ในสวีเดนนะคะจะมีส่วนประกอบ 3%ของน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะแล้วมันก็จะมี vinättika också นะคะก็คือเป็นไวน์ที่มันเปรี้ยวที่ใช้ เช่นเราสมมติว่าเราจะทำสลัดอย่างเงี้ยแล้วมันจะมี vinäger หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ vinegar นะคะเช่นตัวนั้นนะคะทีนี้อย่างเช่นเวลาเราเปิดฝาน้ำส้มสายชูเราจะรู้สึกหูกลิ่นแรงอ่ะแบบว่าจมูกอ่ะมันแสบจมูกนะคะก็คือมัน surt นะคะเพราะว่ามันอยู่ในขวดไงแล้วด้วยความที่มัน frätande มันเปรี้ยวอย่างเงี้ยนะมันก็จะได้กลิ่นแรงนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี koncentrerat ättiksyra นะคะเขาก็จะพยายามที่จะให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ร้อนมาก plus 17 นะคะ massa redan vid plus 17อ๋อเพราะไม่งั้นปกติแล้วนะคะมันจะกลายเป็น stelna ก็คือเริ่มจะจับตัวหรือแข็งตัวนะคะตัวต่อมาค่ะ myrsyra นะคะ mytensyra นะ ตรงนี้ när rödmyran känner sig hotad มดแดงมดแดงรู้สึกว่าเฮ้ย มีคนจะมาทำลายรังมดแดงของฉันนะ เจ้ามดแดงเนี่ยก็จะ spruta พ่นนะคะตัวที่เรียกว่า myrsyra เป็นกรดของมดแดงนะคะ för att försvara sig brännässlor ด้วยนะ เช่นเวลามดแดงกัดเราแล้วเราเจ็บอ่ะ นั่นคือมัน spruta นะ myrsyra ใส่เรา หรือแม้แต่ brännässlor summer จะมาแล้วนะคะไอตัวที่ว่ามันโดนที่มันเป็นต้นไม้ brännässlor โดนแล้วมันแสบแล้วมันพุมันพองอะนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ myrsyra นะคะมันมีอยู่ในตัวของธรรมชาติมาแล้วนะคะ เพราะว่าพอเราไปโดนปุ๊บเนี่ยมันก็จะ svider ก็คือมันจะเป็นแผลขึ้นมาทันทีนี่ค่ะทีนี้เราจะสามารถทำให้แผลที่หายไปเนี่ยทำยังไง เขาก็บอกว่าให้ bada på en basisk lösning ใช้ตัวที่เป็นด่างนะคะเข้าไปเช่นlösning av hushållssoda นะคะหรือว่า concentrate มันจะมีพวกที่แบบว่าทำให้แมลงกัดต่อยอะนึกภาพยาหม่องบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนของ bas อยู่ด้วยนี่ค่ะ นี่คือ มันมาจากไหนนะ ที่มันมาจาก myrsyra เพราะว่า myr แปลว่า myr ก็คือมด กรดจากมดเรียกง่ายๆ เพราะว่า มดกัดอย่างเงี้ยเขาเรียกมดกัดที่จริงมัน spruta นะคะเขาจะใช้ในไหนไอ้ myrsyra ที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการเกษตรกรรมนะคะเช่นการที่จะ konservera grönfoder ก็คือทำยังไงให้ foder ไอ เดี๋ยวจะไปภาพต่อไปอาจจะง่ายขึ้น ภาพต่อไปเห็นไหมเวลาเราขับรถผ่านพวกตามท้องนาของสวีเดนจะเห็นไอเนี่ย ที่วางอยู่เยอะแยะนี่นะคะบางทีก็มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องอยู่ในนี้นะคะคำตอบนะคะก็คือว่าไอ้ที่มีพลาสติกสีขาว พันอยู่เนี่ยมันเป็น grönfoder ก็คือเหมือนฟางที่มันเป็นฟางสดอะค่ะฟางสีเขียวนี่ค่ะทีนี้เขา behandlas เขาทำอะไรทำไมไอ้ฟางสีเขียวพวกนี้ต้องอยู่ในถุงก็คือว่าเขาเนี่ยไป behandlas ก็คือเอาไปผสมหรือเอาไปทำการให้ทำปฏิกิริยากับ myrsyra ก็คือไอ้กรดมดที่เราพูดถึงนะคะ กับ prepotensyra ammoniak นะคะ som kallas promyr นะคะเอา blanda เข้าด้วยกันผสมเข้าด้วยกันนะคะ Blandning är inte lika frätande พอเอาไป blandning แล้วเนี่ยความเป็นกรดมันจะไม่กร่อนเท่ากับการที่ใช้แค่ myrsyra นะคะ De lufttäta säckarna jäser grön för att det bildas myrsyra som hindrar att bilda skadliga organismer som skulle förstöra fodret นะคะก็คือเหมือนกับประมาณว่าเอาผสมเคมีอันนี้กับอันนั้นผสมกัน พอผสมกันเสร็จมันกลายเป็นปกป้องไอ้ foder เนี่ยให้ gräs มันยังสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือการเอาสารเคมีที่มี egenskaper ไม่เหมือนกันมารวมกัน แล้วเพื่อที่จะทำการ conservering ก็คือทำการทำให้มันเก็บได้นานนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะ acetylsalicylsyra ตัวนี้นะ เป็นตัวที่อยู่ในยาแก้ปวด นะคะ ทีนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ en tysk firma ก็คือบริษัทของเยอรมนีที่ขายยานะคะเขาเรียกว่าแอสไพรินก็คือยาแอสไพรินนั่นเองที่เราเรียก ถ้ามันมีแอสไพรินก็คือ acetylsalicylsyra นะคะซึ่งจะมีตัวนี้อยู่ซึ่งเป็นยาตัวแรกเลยนะที่ lyckas สามารถผลิตได้ไปสำเร็จใน industri ในการทำผลิตยาอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย alla mediciner man tidigare använt har utvunnit från naturen เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยยาที่เห็นก็คือไปเก็บ สมัยก่อนก็ไปเก็บผลหมากรากไม้มาเป็นยาอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเป็นยาตัวแรกนี่ค่ะที่ เราสามารถผลิตออกมาได้นี่ค่ะมีผลอะไรมีฤทธิ์ยังไงก็คือ มีการช่วยให้แก้ปวดนะคะแล้วก็ช่วยลดไข้นะคะ และนอกจากนั้นก็ยังช่วยก็คือไอตัวของแอสไพรินที่เราเรียกยาแอสไพรินส่วนใหญ่จะอยู่ในยาแก้ปวดทั่วไปนะคะเช่น Magnesyl หรือว่า Treo ที่ละลายน้ำนะคะ แมกนีซีนที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการแก้ปวดก็จะมีส่วนผสมของ acetylsalicylic อยู่นะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่า växtriket พวกผลไม้รากไม้หรือต้นไม้เนี่ยมันมีกรดของมันอยู่ในตัวของมันเองนะ ซึ่งไอ้พวกนี้น่ะก็จะเอามาส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ายาแผนโบราณยาสมุนไพรเนี่ยเขาสกัดออกมาเพื่อที่จะทำ ยาบ้างเพื่อทำอาหารการกินบ้างนะคะ ปัจจุบันนี้เราใช้เทคโนโลยีหรือว่า industrial ก็คืออุตสาหกรรมในการ ผลิตยาผลิตอะไรต่างๆได้นะคะ เช่น citronsyra กรดจากน้ำมะนาวนะคะ är fast ämne upplös i vatten citronsyra จะเป็นสสารที่เป็นของแข็งหรือว่าจับต้องได้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นละลายในน้ำนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ใน frukt เช่น citron นะคะ หรือแม้แต่ อะไรมีอะไรอีกอะคาราเมลก็คือจะใช้ citronsyra ในการที่เป็นแต่งสีแต่งกลิ่นเงี้ย ให้ถ้าอยากกินลูกอมรสมะนาวก็ใช้ citronsyra ใส่เข้าไป แล้วมันก็จะมี godis หรือว่า candies นะคะที่เป็นรสมะนาวอย่างเงี้ยนะคะ แค่นิดเดียวเท่านั้นก็พอนะคะอันนี้ใช้ในเกี่ยวกับในการทำ อ๋อ godis ทำคาราเมลและทำ เขาเรียกอะไรลูกอม หรือว่าทำ marmelade ทำแยมทำอะไรนี้ หรือแม้แต่กระทั่งทำน้ำอัดลมนะคะ Askorbinsyra Askorbinsyra เนี่ยบ้านเราหรือว่าชื่อของมันสามัญธรรมดาเรียกว่าวิตามินซีนะคะ C-vitamin นะคะซึ่งจะอยู่ใน frukt och bär นะคะก็คือบอกว่าถ้าอยากจะได้วิตามินซีก็กินผลไม้สินะคะ Nypon och vinbär นะคะ nypon och vinbär นะคะจะมีวิตามินซีเยอะมากนะคะถ้าอยากจะได้ askorbinsyra บางคนบอก askorbinsyra คืออะไร แต่พอบอกว่าวิตามินซีนี่ก็อ๋อวิตามินซีนั่นเอง ผลของวิตามินซีก็คือช่วยในการทำอะไร ถ้าเป็นหวัดให้กินน้ำผลไม้เยอะๆ กินผักเยอะๆ ผลไม้ ก็จะช่วยในการป้องกัน förkylning ก็คือการเป็นหวัดนะคะต่อมา vinsyra ค่ะ เป็น syra หรือว่ากรดหรือว่าความเปรี้ยวที่มีอยู่ในไวน์นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในอะไรบ้าง ไวน์มาทำมาจากอะไรก็องุ่นนะคะ vindruvor นะคะ <coughs> ซึ่งปกติก็จะ vinsyra ใช้ในการทำ läsk น้ำอัดลมหรือทำไอศครีมนะคะไอติมนะคะซึ่งปกติแล้วเขาจะใช้กับ bikarbonat นะคะเพื่อที่จะ fruktsalt samarin นะคะถ้าเขาบอกว่า vinsyra กับ bikarbonat เนี่ย มันอยู่ใน fruktsalt เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า samarin นะคะ ทีนี้ Bearnössyra เนี่ยจะอยู่มากๆอยู่ในผลไม้ใน bär นะคะก็คือ lingon och hjortron นะคะซึ่งปกติเนี้ยจะทำถ้ามีมันจะทำให้ ให้มันไม่เน่าไม่เสีย มันจะทำให้ bär อยู่ได้นานนะคะ ปกติแล้วเขาจะใช้ในการที่จะทำเก็บพวกแยมพวกอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะทำแบบว่าไปหน้าร้อนไป summer ไปเก็บ blåbär มาหรืออะไรเงี้ยมาแล้วก็อยากให้มันอยู่ได้นานอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พูดถึง rabarber นะคะ rabarber หรือว่า rhubarb นะคะ rhubarb เนี่ยเปรี้ยวมากนะ ถ้าใครได้กินก็หืมเข็ดฟันเลยนะคะ จะมี oxalsyra อยู่ ซึ่งไอตัวเนี้ยจะ ofarligt จะไม่ได้มี เขาเรียกว่า ofarligt ก็คือไม่มีอันตรายนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ oxalsyra เนี่ยมีอยู่ในจำนวนที่เยอะขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะเป็นพิษนะ เพราะว่า oxalsyra เนี่ยจะ มีอยู่มากเกินไปจะเป็นพิษเนื่องด้วยกับว่าเราจะใช้ในการที่ มันจะทำให้สามารถเกิดสนิมได้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่า oxalsyra เนี่ยมีอยู่มากทั่วไปเขาจะใช้ในการที่กลัดก่อนเวลาอยากที่จะ ล้างเครื่องเพชรเครื่องทองหรือว่าเขาเรียกอะไรอะล้างเครื่องประดับเงี้ยเขาก็จะใช้ตัวนี้เพราะมันจะกัดเอาไอ้พวกสิ่งสกปรกออกนะคะ โอเคค่ะวิดีโอตัวชุดที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปต่อชุดที่ 3 กันเกี่ยวกับเรื่องเบสหรือว่า basis ก็คือความเป็นด่างนะ ตัวนี้ 19 นาทีแล้วนะคะ เจอกันวิดีโอตัวต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ